สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็เมื่อวานนะครับฟุตบอลที่ให้ไปนะครับ เป็นเกมฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะฮะ ให้เชียร์ดิชงไปนะครับเมื่อวานก็ นำก่อนด้วยนะแต่ก็แพ้มงปริเย่ไปนะครับสองประตูต่อสี่ ก็เสียเต็มไปเลยนะครับนะเมื่อวานก็ถือว่าผิดพลาดไปนะครับจริงๆเลทนี่แปลกนะ เออนะครับก็ไปทางฝั่งมงปริเย่กินเต็มเลยนะครับผมโอเคครับบอลวันนี้ครับบอลวันจันทร์ นะวันอาถรรพ์นะครับเป็นวันของบอล รองนะครับที่หลายๆคนนะครับผิดหวังมาหลายครั้งนะครับวันนี้เนี่ยผมไปที่ศึกฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกานะครับนะ ไปที่เกมระหว่างเบนฟิก้าครับกับ ฟามาลิเกานะครับคู่นี้นะไปดูในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับ เบนฟิก้าเนี่ยอันดับสี่ครับสิบเจ็ดนัดสามสิบสี่แต้มซีซั่นซีซั่นนี้เนี่ย ห่างไกลการลุ้นแชมป์มากๆนะครับห่างไกลการลุ้นแชมป์มากๆนะ ถือว่าเป็นซีซั่นที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฟอร์มช่วงหลังก็ดูครับ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองครับ ฟอร์มค่อนข้างที่จะแย่มากครับในลีกก็โอ้โหสี่นัดหลังสุดไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้เลย นะครับส่วนของอ่าทางฝั่งของฟามาริเกานะครับ รองบวยครับสิบเจ็ดนัดสิบสี่แต้ม ฟอร์มแย่เหมือนกันครับชนะหนึ่งแพ้ไปสี่ครับในเกมลีกช่วงหลังครับ ก็ถือว่า เป็นรองนะเป็นรองเยอะอยู่แล้วแหละสำหรับ ฟามาริเกานะครับส่วนสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับ เบนฟิก้านะล่าสุดชนะมา ห้าหนึ่ง นะครับนะในบ้านมีบอลถ้วย สามสอง บอลลีก สี่ศูนย์ ก็แน่นอนครับเบนฟิก้าเหนือกว่าฟามาริเกาค่อนข้างที่จะเยอะในการเจอกันเองนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับทางฝั่งของเบนฟิก้านะครับก็ดาวซันโวอย่างทางฝั่งของแฮร์ริส ซาเฟโลวิชนะครับก็เล่นได้ครับนะคู่หูของเขาอย่างดาวินนูเยสนะ ก็ลงคู่กันได้นะครับแล้วก็จะมี ปินซี่นะครับตัวเก่งอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะ ทำเกมตรงกลางนะครับกองหลังก็มีโอตาเมนดี้นะครับแฟนนเกนตรงนี้นะ ก็ตัวโอเคครับสำหรับเบนฟิก้าส่วนทางฝั่งของ ฟามาริกามีโดนแบนเป็นตัวด้วยตัวหนึ่งด้วยนะครับ โรเบิร์ตนะโดนติดโทษแบนไปนะครับตัวก็ เป็นรองค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแหละนะสำหรับฟามาริเกานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยแฮนดิแคปนะผม มองว่าน่าสนใจนะครับเขาเปิดมาให้ทางฝั่งของเบนฟิก้าเหนือกว่าถึง เกือบสองลูกอ่ะสองลูกเฮเบาอ่ะครับนะ เป็น rate ที่ไม่ได้เห็นในลีกโปรตุเกสมานานมากนะครับปกติเนี่ยเต็มที่ก็ลูกนิดๆแล้วด้วยเบนฟิก้านะครับช่วงหลังเนี่ยโหปืนฝืดด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ มาเหนือกว่าถึงสองลูกเฮเบาแบบนี้ครับ ผมให้น้ำหนักกับตรง rate แฮนดิแคปด้วยนะแล้วก็ตัวผู้เล่นก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับดังนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ เบนฟิก้าครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับจากกดติดตามช่องใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาคลิปอัปเดตใหม่นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเว็บไซต์เชียร์นะครับก็สามารถสมัครได้ใต้คลิปนี้ครับมีลิงก์อยู่นะครับเว็บไซต์ดีๆมีคุณภาพนะก็สามารถไปกดสมัครกันได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ ขอให้โชคดีสวัสดีครับ